คุณเช็คอินเข้าไปยังห้องในโรงแรมของคุณ เชื่อมต่อ Wi-Fi ทิ้งตัวลงบนที่นอนและโพสต์ 15 รูปภาพทิวทัศน์นอกหน้าต่างใหม่ของคุณ ตอนที่ความตื่นเต้นในตอนแรกเริ่มจางหาย คุณก็สังเกตเห็นแสงไฟกระพริบที่น่าสงสัยบนโทรทัศน์ขนาดใหญ่ของคุณ จะมีใครแอบดูคุณอยู่ หรือว่าคุณดูหนังสายลับมากเกินไปกันนะ กล้องที่ซ่อนอยู่มีหลายรูปทรงและขนาด กล้องขนาดใหญ่นั้นสามารถมองเห็นได้ง่าย แต่กล้องขนาดเล็กสามารถซ่อนเร้นและไม่สะดุดตา พวกมันสามารถซ่อนอยู่หลังเฟอร์นิเจอร์ ในของตกแต่งหรือช่องระบายอากาศ และที่อื่นๆที่คุณจะสังเกตเห็นได้ยาก มีแม้กระทั่งกล้องพิเศษที่สามารถซ่อนอยู่ในวัตถุเคลื่อนที่ได้ในชีวิตประจำวัน เช่น นาฬิกาปลุก กรอบรูป แจกัน และโคมไฟ ตรวจดูว่าวัตถุเหล่านี้หันหน้าไปทางมุมแปลกๆ หรืออยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นเตียงหรือห้องน้ำได้ดีที่สุดหรือไม่ วิธีในการหากล้องที่ซ่อนอยู่ที่ง่ายที่สุดคือการมองหาการสะท้อนของเลนส์ เพราะกล้องทุกตัวมาพร้อมเลนส์ ปิดไฟและค่อยๆ สแกนห้องด้วยไฟฉาย laser pointer หรือเครื่องตรวจจับกล้องสอดแนมไร้สายแบบพิเศษที่มาพร้อมกับไฟสแกนอินฟราเรดและไฟส่องสว่างหนึ่งดวง เมื่อพบจุดสีแดงสะท้อนแสงให้เปิดไฟฉายเพื่อช่วยตรวจสอบว่ามีกล้องซ่อนอยู่หรือไม่ ตรวจสอบช่องระบายอากาศตลอดจนรูและช่องว่างอื่นๆในผนังหรือเพดาน เครื่องตรวจจับขั้นสูงบางตัวยังแสดงให้คุณเห็นว่ากล้องเห็นอะไร ซึ่งทำให้ง่ายต่อการตรวจจับและปิดใช้งาน เครื่องตรวจจับจะทำงานเฉพาะกับกล้องที่เปิดอยู่และทำงานได้ตามปกติเท่านั้น โทรศัพท์มือถือของคุณยังสามารถช่วยคุณค้นหาภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ได้ด้วย เปิดบลูทูธแล้วเดินไปมา ดูว่ามีอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนหน้าจอหรือไม่ อีกแนวคิดหนึ่งคือการติดตั้งแอปสแกนเครือข่ายที่แสดงอุปกรณ์ทั้งหมดที่เชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi ที่คุณใช้ที่โรงแรม เมื่อสแกนเสร็จแล้วให้ศึกษารายการอุปกรณ์ที่เรียกว่ากล้อง IP หรือกล้อง นอกจากนี้คุณยังสามารถตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณให้อยู่ในโหมดเซลฟี่ ปิดไฟและปิดม่าน และมองไปรอบๆห้องอย่างช้าๆ ขณะที่จดจ่ออยู่กับหน้าจอให้สังเกตแสงสีม่วงหรือสีขาวบนหน้าจอ คุณสามารถเล่นบทนักสืบได้มากขึ้น และโทรหาเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวของคุณ แล้วเริ่มเดินไปรอบๆห้องของคุณ กล้องลับจะปล่อยคลื่นความถี่วิทยุออกมา มันมักจะรบกวนสัญญาณโทรศัพท์ของคุณ หากคุณเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆขณะคุยโทรศัพท์ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งของห้อง อย่าลืมตรวจสอบให้รอบคอบ ตรวจสอบสวิตช์ไฟ เต้ารับไฟ โคมไฟ และวัตถุอื่นๆที่คุณปกติจะไม่สนใจ หากพวกมันดูคดเคี้ยว มีรูหรือวางผิดที่ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ามีคนเข้ามายุ่งกับพวกมัน อุปกรณ์สอดแนมจำนวนมากต้องการสายไฟ และใครก็ตามที่ติดตั้งสายไฟจะต้องซ่อนสายไฟเหล่านั้นไว้ โดยมันมักอยู่หลังฐานไวนิล ดังนั้นจุดที่พื้นและผนังมาบรรจบกัน จึงเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่คุณควรตรวจสอบ รอยนูนหรือรอยสีอาจเป็นสัญญาณว่ามีไมโครโฟนซ่อนอยู่ เช่นเดียวกับจุดบนเพดานและผนัง แม้ว่าจะมีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่าเหรียญก็ตาม หากคุณพบกล้องที่ซ่อนอยู่หรือบางสิ่งที่ดูน่าสงสัย อย่าอายที่จะแจ้งให้ฝ่ายบริหารโรงแรมหรือบริการจองห้องพักของคุณทราบ อย่าพยายามสัมผัสหรือเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ด้วยตัวเอง หากโรงแรมปฏิเสธทุกอย่าง โปรดติดต่อหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในท้องถิ่น หลังจากที่คุณสแกนห้องเพื่อหากล้องแล้ว ให้ตรวจดูกระจก อาจมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูคุณจากอีกด้านหนึ่งก็ได้ ขั้นแรกให้ดูว่ากระจกเป็นกระจกติดผนังหรือสามารถปรับระดับได้หรือไม่ หากเป็นกระจกแบบกึ่งโปร่งแสง มันจะถูกติดตั้งเข้าไปในผนัง คุณสามารถทำการทดสอบง่ายๆเพื่อตรวจสอบกระจกได้ กดปลายนิ้วของคุณกับกระจกและดันให้แน่นพอที่จะทิ้งรอยนิ้วมือไว้ เมื่อคุณเลื่อนนิ้วออกไป ลองดูลายนิ้วมือ หากมีช่องว่างเล็กน้อยระหว่างรอยนิ้วกับกระจกในจุดที่ควรเป็นกระจก แสดงว่ามันเป็นเพียงกระจก บนกระจกกึ่งโปร่งแสง มันจะไม่มีช่องว่าง วิธีในการตรวจสอบว่ากระจกของคุณเป็นแบบกึ่งโปร่งแสงหรือไม่อีกวิธี คือเคาะที่กระจก หากมีคนมองคุณจากอีกด้าน กระจกจะส่งเสียงว่างเปล่า กระจกสองชั้นต้องการแสงที่สว่างกว่าด้านอื่นๆของคุณ เข้าใกล้มันแล้วเอามือบังแสงไว้ส่วนหนึ่ง คุณเห็นแสงด้านหลังกระจกไหม ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณอาจมีผู้ฟังที่ไม่ต้องการ ก่อนที่คุณจะออกจากห้องหรือเข้านอน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าประตูทุกบานล็อกแน่นดีแล้ว ทุกประตูไม่ได้หมายถึงทางเข้าห้องเท่านั้น แต่รวมถึงประตูที่นำไปสู่ระเบียงด้วยถ้ามี คุณสามารถนำล็อกประตูแบบพกพาติดตัวไปด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยหากคุณเข้าพัก คุณสามารถเริ่มโครงการ DIY เล็กๆน้อยๆและพันเข็มขัดหรือสายรัดกระเป๋าไว้รอบที่จับที่ดันประตู คาดเข็มขัดแล้วพันหลายๆรอบเพื่อการปกป้องอีกชั้นหนึ่ง อีกแนวคิดหนึ่งเมื่อคุณกำลังจะงีบหรือเข้านอนคือการสร้างพีระมิดของสิ่งของไว้ข้างประตู แก้วและถ้วยจะทำหน้าที่ได้ดีมาก หากมีคนพยายามเข้าไปข้างในขณะที่คุณนอนหลับจะมีเสียงดังรบกวน ผู้บุกรุกชอบที่จะเก็บเป็นความลับ ดังนั้นพวกเขาจึงมีโอกาสสูงที่จะเลิกปล้นคุณในทันที หากคุณเดินทางพร้อมของมีค่าบางอย่างและรู้สึกไม่สะดวกใจที่จะทิ้งสิ่งของเหล่านี้ไว้ทั่วห้อง คุณสามารถเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้ในตู้เซฟในห้องของคุณ แต่เนื่องจากตู้เซฟเหล่านั้นใช้รหัสผ่านแทนการล็อกจริง คนจากในโรงแรมจึงต้องรู้รหัสหลักเพื่อปลดล็อกเผื่อเอาไว้ ดังนั้นคุณสามารถนำตู้เซฟของคุณมาเองแทนได้ คุณสามารถค้นหาตู้เซฟที่ดูเหมือนหนังสือใน Amazon เป็นต้นได้ มันทำจากโลหะที่แข็งแรงและกระดาษที่มีพื้นผิว มันมาพร้อมกับรหัสล็อกและมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใส่หนังสือเดินทาง เงินสดและเครื่องประดับของคุณ ในกรณีที่คุณต้องทิ้งแล็ปท็อปไว้ในห้องและต้องการให้แน่ใจว่าไม่มีใครเสียบ Drive USB เพื่อขโมยข้อมูลของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณทำได้ ให้วางขวดน้ำหรือสิ่งของอื่นๆไว้ข้างพอร์ต USB วัดระยะทาง สมมุติว่าห่างออกไป 1 นิ้วหัวแม่มือสำหรับบางคนที่จะเสียบอุปกรณ์ของตนเข้ากับแล็ปท็อป พวกเขาจำเป็นต้องย้ายขวด คุณสามารถก้าวไปอีกขั้นและวางปากกาขนานกับแล็ปท็อปในมุมที่กำหนด คุณสามารถวัดมุมด้วยสมาร์ทวอทช์หรือโทรศัพท์ของคุณโดยใช้แอปเข็มทิศ ถ้ามีใครย้ายคุณก็จะรู้ แม้แต่สัญญาณง่ายๆอย่างป้ายห้ามรบกวนก็สามารถช่วยให้คุณทราบได้ว่ามีคนเข้ามาในห้องของคุณในขณะที่คุณไม่อยู่หรือไม่ ทำให้ดูเหมือนว่าคุณรีบเร่งและป้ายติดอยู่ระหว่างประตูและกรอบประตูโดยบังเอิญ หากคุณกลับมาและพบว่าป้ายแขวนอยู่อย่างอิสระ แสดงว่าต้องมีคนเพิกเฉยและพยายามรบกวนคุณ ในกรณีนี้คุณสามารถติดต่อแผนกต้อนรับและขอให้ส่งคนเข้าไปในห้องพร้อมกับคุณเพื่อความปลอดภัยได้ หากคุณใส่ใจเรื่องความสะอาดของห้องมากพอๆกับเรื่องของทรัพย์สินและความปลอดภัยส่วนบุคคล สิ่งนี้คือคำตอบสำหรับคุณ โดยปกติแล้วพนักงานทำความสะอาดโรงแรมจะต้องมีห้องที่ต้องดูแลมากถึง 20 ห้องสำหรับกะ 8 ชั่วโมง หมายความว่าพวกเขาจะมีเวลาไม่เกิน 30 นาทีสำหรับห้องของคุณ มันทำให้พวกเขามีเวลาเพียงพอในการปูเตียง ทำความสะอาดพื้นในห้องและห้องน้ำ เอาขยะไปทิ้ง และปัดฝุ่นทุกพื้นผิว แต่พวกเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลสิ่งของชิ้นเล็กๆ เช่นสวิตช์ไฟ ที่จับประตู และลิ้นชัก และรีโมท และใช่ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณจะต้องสัมผัสด้วยมากที่สุด พวกมันอาจมีเชื้อโรคมากกว่าโถส้วมซะอีก ดังนั้นหากคุณต้องการแน่ใจว่าเชื้อโรคเหล่านั้นจะไม่ติดมือคุณ ให้เตรียมทิชชู่เปียกต้านเชื้อแบคทีเรียให้เพียงพอเพื่อทำความสะอาดสิ่งเหล่านั้นก่อนที่จะสัมผัส